ฮัลโหลสวัสดีครับผม PU PER1 เองนะครับผมวันนี้นะครับผมก็กำลังจะไปตั้งแคมปิ้งนะไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะฮะดูนี่เพื่อนจะไปที่ธารโตนะฮะแม่หวาดนะฮะที่บ้านในสวนนะมีใครรู้จักลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมคลิปนี้ก็จะถ่ายเป็น story นะฮะว่าครั้งหนึ่งนะฮะเราเคยไปแบบนี้กับเพื่อนนะไปเที่ยวไปสนุกกับเพื่อนแบบนี้นะประมาณนี้นะฮะนี่ก็เพิ่งออกนะครับผมยังอยู่ที่ปัตตานีฮะไม่รู้ว่าจะถึงธารโตเนี่ยเวลาไหนนะครับผมจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะฮะยังไงก็เปิดกล้องกันอีกทีโอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่ยะลาแล้วอยู่หน้าสถานีรถไฟยะลาเรามารับเพื่อนนะฮะสองคนนะเพราะว่าพวกเขาสองคนเนี่ยขึ้นยะลาฮะเวลาประมาณ 11:46 นะฮะเราออกจากปัตตานีตะกี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่าๆ 10 โมงครึ่งประมาณนั้นอีกครึ่งทางได้อยู่นะยะลาเบตงกี่กิโลวะไม่รู้ประมาณ100 กว่ากิโลนะฮะอยู่ยะลาไปเบตง ไม่รู้ว่าอีกกี่ชั่วโมงฮะต้องใช้เวลาอีกกี่ชั่วโมงน่าจะไม่นานแล้วนะรถซิ่งอยู่แล้วโอเค
Duhai kau teman, kapan kita akan kembali bertemu lagi, tertawa bersama seperti masa dulu, mengenal masa lalu yang aku pilu, dan kita curahkan segala kita rindu, sesama kita bacakan cerita.
นี่ทุกคนดูภูเขาตรงนี้ดูสูงสวยมากสูงแล้วก็สวยนะดูว้าว Amazing มาก แต่รถติดนิดนึงนะรถติดไม่เป็นไร ยังไงเราก็ต้องไปให้ถึงนะโอเค สวยมาก ตอนนี้เราก็หยุดพักละหมาดอะไรเรียบร้อยแล้วที่ปั๊มธารโตนะฮะปั๊มอะไรสักอย่างฮะ เขาเขียนว่าสาขาธารโตฮะโอเคเราจะเดินทางออกกันต่อแล้วฮะโอเคนะฮะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ Panggil apa sini?
เขาบอกธารโต
อ้าว เนี่ยกระเตาะเนี่ย
เกาะธารโตเกาะธารโต
ผมจะเรียกก็ไม่ถูกเหมือนกันนะผมไม่เคยมาดูที่ยะลาใครผ่านแถวนี้เนี่ย ต้องแวะมาถ่ายรูปแน่นอนนี่ตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปดูวิวข้างล่างนะฮะว่าสวยแค่ไหนไม่เคยมานะตรงนี้นะ โอ้โหวิววิววิวโอ้โห ว้าวสวยมากเลยทุกคน ดูนู่น โอ้โหนี่กล้องมันอีกแบบนะถ้าดู ของจริงกับตาเนี่ยก็อีกแบบนะ สวยมากเลยนะสวยไหมสวยไหม สวยมาก สวยจริงทุกคน ดู โอ้สวยมากเลยทุกคนโคตรสูง สูงมากนี่สูงแล้วก็มีตรงนั้นก็จะมีแพนะฮะสวยมากจริงสวยจริงดูกับตาเนี่ยก็อีกแบบนะถ้าในกล้องอีกแบบนะโอ้สวยสวย เขาเรียกอะไรนะทุกคนตรงนี้ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะระหว่างทางนะฮะ ใครมาตรงนี้ก็ต้องแวะมาถ่ายรูปกันทุกคนแหละนะ ดูโอ้โหสวยมาก ใครจะแวะมาตรงนี้ก็แวะมาได้ทางไปเบตงใช่ไหมระหว่างทางไปเบตงนะฮะต้องผ่านตรงนี้ สายเดียวเลยใช่ไหม ต้องผ่านตรงนี้สายเดียวเลยไปเบตงต้องเจอสะพานนี้แน่นอนนะฮะต้องแวะมาถ่ายรูปโอเคถ่ายรูปเสร็จละตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปแล้วเดินทางกันต่อ ว้าวไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมแต่ทางขึ้นเนี่ยโคตรยากมากเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นบนเขาด้วยไงแล้วก็มันเป็นทางเลี้ยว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 ซิกแซกอะไรประมาณนี้ดูนี่ มันยากมากเลยดูนี่ ทางอันนี้ดีขึ้นละแต่ก่อนหน้านี้คือแบบโอ้โหแล้วก็ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวอีก 3-4 กิโลเดี๋ยวถึงแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะแต่ว่าฝนตก เราก็กำลังจะไปเช็คอินนะฮะ ไม่รู้ว่าที่เช็คอินอยู่ไหนเนี่ย จะไปพร้อมกับโอ้ย <laughs> ใจหมานี่หมา เอาเปียกไม่ไปดีกว่า พวกเราไม่ได้เช่ารีสอร์ทนี้นะแต่ว่าเราเช่าน่าจะเต็นท์นั้นมั้งไม่แน่ใจ คือตอนนี้เราก็จะมาดูเต็นท์นะฮะที่พวกเราอยู่ฮะขนาดนี้นะ นี่ใหญ่แบบนี้เลยจะดูภายในเต็นท์นะว่าเป็นยังไงอ่ะลองเปิดดูลองเปิดดู
Mama, madu, madu, madu. Lagi pagi.
โอ้ดูเอาไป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  อีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
Wah, tiga.
ว้าวมีเตียงด้วยพัดลมก็มี
Wow.
ในเต็นท์ก็ประมาณนี้กว้างกว้างกว้างอยู่ฮะอยู่ 5-6 คนได้อยู่นะ มันจะให้หมอนแล้วก็ผ้าขนหนูผ้าห่มนะฮะ เฮ้ยมีไฟด้วยลองเปิดไฟไหมเปิดยังไงไฟนี่สาย เราเปิดไฟนะ โอ้ยไฟสีส้มแบบนี้เราจะไปดูข้างนอกโอ้โหวิวโคตรสวยดู ทุกคนดูนี่ ว้าวสุดยอด คือวิวคือสวยมากดูนี่ว้าว สวยสวยสวย ธรรมชาติ สวยมากเลยทุกคนดู ตรงนู้นก็จะมีเรือให้เล่นนะจะเล่นตอนไหนก็ได้เราเล่นเองเก็บเองต้องทำเองทุกอย่างนะฮะคือ เราเช่าแล้วเราจะทำอะไรก็ได้นะฮะจะเผาเต็นท์ก็ได้นะฮะ เผาเต็นท์
Ada apa-apa.
หยอกหยอกฮะเราจะเดินไปดูแม่น้ำนะฮะว่าเป็นยังไงฮะว่าน่าเล่นขนาดไหนนะฮะโอ้ไกลขี้เกียจเดินว่ะไปจริงนู่นตรงนู้นเลย ผมขี้เกียจเดินนะทุกคนไอเห็นตรงนั้นจะมี เรือเป็ดนะแต่ผมขี้เกียจไปเพราะว่าไกลตรงนั้นจะมีทางเดินจื้อมันก็จะมีประมาณนี้มันจะมีเรือเป็ดอยู่ตรงนี้นะ มีเรือเป็ดแล้วก็มีทางเดินไปเล่นน้ำประมาณนี้แต่วิวอ่ะโคตรสวยทุกคนดูนี่สวยจริง ดู สวยจริงนะทุกคนโอ้โห ตรงนี้ผมยังไม่ได้ดู ว้าว ดีมาก ว้าว Amazing มาก โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะย่างไก่นี่ฮะ
Panggil cemar tak saya cemar lagi.
ย่างไก่นี่เชฟอาหรับ นี่ก็คือไก่นะครับผมที่กำลังจะย่างนะฮะอยู่นี่ ว้าว ตอนนี้ไก่สุกแล้วแต่เพื่อจะให้ผมชิมก่อนนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวขอชิมชิม
Beli ayam bek.
โอ้ร้อนร้อน
Ikan ayam. Isi.
เอ๊
Ayam
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayam isi 2 kilo.
Tak masuk ni cah ni, terancah ni ya. Oh. นี่ฮะลองจะชิมน้ำจิ้มนี้นะฮะนี่
Makan depannya.
ได้อยู่ได้อยู่อร่อยอร่อย อร่อยครับ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก คือกำลังพายเป็ดนะฮะทุกคนก็ไม่รู้ว่าเป็ดพังหรือว่าพายไม่เป็นอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลยดูนี่ ที่ฝั่งพายเป็นไม่ดิ่ง มันพังว่ายังไงเนี่ยพายก็ไม่เป็น ผมก็อาจจะไม่ถ่ายตอนผมเล่นเล่นน้ำนะเพราะว่ากลัวโทรศัพท์เปียกไง ผมก็อาจจะเปิดกล้องคืนนี้ดูแต่เดี๋ยวยังไงก็ ดูอีกทีแล้วกันนะทุกคนตอนนี้ก็ ตกกลางคืนละเราก็ออกมาปิ้งย่างกันต่อนะฮะ กำลังจะปิ้งย่างดูนี่ ตอนนี้เราก็กำลังทำเบอร์เกอร์นะครับผมนี่ นี่เนื้อ นี่ย่างเนื้อนะฮะตอนนี้ขนมปังนะฮะ นี่นะฮะเบอร์เกอร์ เน้นๆนี่ ว้าว นี่ทำไมไม่ใส่ผักอ่ะ ไม่กินผักอ๋อ ขอทำเบอร์เกอร์แป๊บนึงนะนี่ก็เบอร์เกอร์ที่ผมทำไว้นะฮะนี่มาลองชิมดูฮะ มีชีสนะมีเนื้อแล้วก็มี ผักนะฮะโอเค3 2 1บิสมิลลาห์ อร่อยมากอร่อยกว่าซื้อที่ร้านอีกนะเฮ้ย อร่อย อร่อยจริง ดูนี่ โอ้โหอร่อยมากนี่อร่อยโอ้โหไข่ด้วยมีไข่ด้วยนี่เรา โอ้ไก่อะว้าวดี ย่างต่อฮะเนื้อแล้วก็นี่โอ้โห อันนี้ มาทอดหัวหอม
ใช่ครับ
เมื่อกี้กินไม่ได้ทอดเลย <laughs> อันนี้ทอดเฮ้ย
ใช่ไม่รู้ว่าเบอร์เกอร์เขาทอดเนี่ยนี่
ไม่รู้
อ๋อ
เขารู้ว่าเพราะว่าเขาขายเบอร์เกอร์อยู่ที่บ้านนะฮะที่ต้นไทรฮะใครผ่านต้นไทรเนี่ยร้านที่
มีร้านสามแยก
ข้างบนมีคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่
ร้าน
แต่ว่าตอนนี้ปิดแล้วครับ
ตอนนี้ปิดแล้วเมื่อตอนเย็นตะกี้นะฮะส่วนผมกับเพื่อนเนี่ยได้เล่นน้ำกันอยู่นะฮะแต่เพื่อนผมคนนี้เนี่ยว่ายน้ำอยู่ดีๆปลาปลากระเป้าเนี่ย มันงับขาดูนี่ เลือดออกเลยนะดูนี่
แม่ง
ปลาปลากระเป้า
เนื้อเกือบหลุดนะ
<laughs> เป็นวงกลมเลยแบบใหญ่มากเลยเลือดไหลแบบโอ้โหเยอะมาก โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่าๆนะตื่นตั้งนานตื่นมาละหมาดอะไรประมาณนี้นะ คือบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยหนาวมากเลยผมใส่เสื้อหนาวเลย ผมจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนอกเต็นท์ผมจะเปิดเต็นท์ให้ดูเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้นะนี่เต็นท์อ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู อยู่นี่ แล้วเพื่อนๆก็กำลังจะปิ้งย่างนะ ตอนเช้านี่จะทำเมนูอะไรกินครับ โรตีเผาครับโรตีเผาว้าว โรตีเผา
รถปิ้ง
โรตีเผา แต่วิวยังดีเหมือนเดิมเลยดูโอ้โหสวยสวย นี่ เห็นเพื่อนกำลังทำโอวัลตินน้ำมีอีกไหมเนี่ย
มี
มีไหมโอเคครับว่ากัน
เวลากา อ่ะโอเค
ไม่มีที่ ค้นเลยทุกคนเดี๋ยวไปหาอะไรมาค้นก่อน จะค้นกับอะไรเนี่ย เวลาเช้าๆครับ โอวัลตินร้อนๆนะ เดี๋ยวมาสด โอวัลตินน้ำร้อน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็จะบอกว่าที่นี้ก็บรรยากาศดีนะวิวก็ดี นะฮะ แล้วถ้าเราจะมา ตั้งแคมปิ้งกับเพื่อนๆแบบ สงบสงบนี่ได้เลยเยี่ยม บ้านในสวนนะฮะที่ธารโตนะฮะไม่ว่าดูบรรยากาศข้างหลัง ดีมากนะถ้าจะมาตั้งเต็นท์เองก็ได้นะที่นี่ แต่ต้องจ่ายค่าเช่าที่ด้วยประมาณนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมที่ดูในเฟซแล้วก็ ใน YouTube นะฮะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจบเพียงเท่านี้กับวิวสวยๆนะครับ